ชุดไทยลื้อ เออได้เดี๋ยวเจอกันเลยครับสิ้นปี เผื่อจะได้แวะไปอ่ะไหนๆก็ได้ไปเชียงรายละ ชุดแม่จินเลยจ้า <laughs> เออก็น่าสนใจนะถ้าสมมติว่า ไปเชียงรายมันก็จะต้องเที่ยวเชียงรายเพราะว่าเรายังไม่เคยไปเชียงรายเลย เชียงรายก็จะน่าจะเป็นแบบช่วงนั้นน่าจะอากาศหนาวไหมทุกคนว่า คิดว่าอากาศหนาวสวัสดีครับพี่ปู งานพี่ปองแต่งชุดไทยลื้อโอเค ได้เลยครับ เดี๋ยวไปหาไว้ก่อน ส่งของขวัญให้ก่อนเลยทุกคน ส่งของขวัญให้ก่อน ส่งดอกกุหลาบให้ก่อนส่งดอกกุหลาบให้ก่อน ขอแค่นิดเดียวพอวันนี้ ขอแค่100 ดอก200 ดอกพอ วันนี้มาค่ำเลยใช่ครับเพราะว่าตอนเช้าคือแบบ หมดฟิลมากไม่มีอารมณ์ไลฟ์เลย วันไหนไม่มีอารมณ์ไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ สวัสดีครับพี่พร วันนี้เห็นพี่พรมาสั่งน้ำพริกด้วยนะครับในแอปฟ้านะครับ เดือน เชียงของหนาวครับอ๋อธันวาก็คือหนาวเลยใช่ไหมเพราะฝนจะได้เตรียมชุดไปไง ไปภาคเหนือก็ต้องเตรียมชุดให้เหมาะกับภาคเหนือหน่อย เชียงรายที่เที่ยวเยอะไปเที่ยวดอยแม่ฟ้าหลวงโอ้โห น่าสนใจ แต่งเป็นธินกรตอนเด็กคือยังไงอ่ะ ธินกรที่แปลว่าหมูปะ โอ้อันนั้นมันสุกร <laughs> อันนั้นมันสุกรสวัสดีครับพี่แกมสวัสดีครับพี่มาร์คนะครับ จำได้เลยรูปโปรไฟล์เนี้ยพี่แกมเลย คุณมาร์คต้วน ธินกรคือไอ้หนุ่มดอยเต่าเออธินกรอ่ะไปจำผิดไปจำสุกรเฉยสวัสดีครับพี่จุ๋มคนสวย เออ เดี๋ยวรอแทนไปกินข้าวก่อนแล้วแทนก็จะซื้อข้าวออกมาด้วยซื้อข้าวให้ฟอร์ดด้วยฝากมันครับ วง นกแล วงนกแลครับคือที่เที่ยวใช่ไหมครับ ไม่มีใครกล้าส่งของขวัญ <laughs> กลัวลงไลฟ์หนี <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้ว วันนี้ ได้ของขวัญแล้วอย่าทิ้งนะคะ ตลกอะ ตลกมากเลย แต่วันนี้มันไม่มีไอ้เขาเรียกว่าไงนะ challenge นะ ให้ส่งแบบกี่นาทีอะไรเงี้ย อ่ะส่งของขวัญให้ก่อนเร็ว ส่งของขวัญให้ก่อน ขอ ขอสักครึ่งหนึ่งก่อนไว้เป็นประกันจะได้ยังไม่ลง จะได้ยังไม่ลงไงขอสัก250ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ปกติ500ไงอันนี้ขอสัก250เซลน้องเล่นๆ <laughs> ไม่กล้าส่งอ่ะไม่กล้าส่งจริงด้วย หิวอ่ะ ต่างหูแม่ป้ามากลูกซ้ายมือโอ้โห ไม่รู้จักแฟชั่นเลย <laughs> เอ้ยมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเอาออกให้ดูเลยมันสวยมากเนี่ยดูดิ เท่เลยแหละ โอ้อย่างเท่เลยอ่ะทำไมทำบาปฟอร์ด <laughs> ได้รับชุดนี้แล้วเดี๋ยวสั่งให้ลูกชายเอ้ยขอบคุณครับ เธอเทสดีมากแต่เธอนั่งกินข้าวยกขาข้างหนึ่ง อ๋อ อยากให้ วันนี้ไม่ขายน้ำพริกเหรอคะ วันนี้มีคนมาซื้อทางแอปฟ้าแล้วครับ มาแล้วเพิ่งเจอช่องครูพี่ เราชื่อสันอะไรนะครับอหย่างนอ มาเจอแล้วมาแล้วเพิ่งเจอช่องครูพี่ ครูพี่อะไรครับ ผมเริ่มยาวแล้ว เริ่มเท่แล้ว ชอบชอบ สวัสดีครับ อ่ะส่งของขวัญให้หน่อย ส่งของขวัญให้ก่อนส่งของขวัญให้ก่อน เฮ้ยขอบคุณครับ ขอดอกกุหลาบสัก100ดอกอ่ะ ขอดอกกุหลาบสัก100ดอก ให้วิตามินแล้วแก้มแดงเลยครับจริงๆไปอันนี้มาด้วย อุ้ยแม่แดงน่ารักมากเลยแม่แดง หิวข้าวจัง <laughs> แทนมาช้าจังเลยเนี่ยโอ้ยจะหลับแล้ว ง่วงนอน อ๋อเพิ่งเจอช่องคุณฟอร์ดพอดีมี2ช่องครับ อุ้ยแม่แดงน่ารักมากขอบคุณครับ น้องฟอร์ดดูหน้าอิ่มดีครับ คือ จริงๆกินเยอะขึ้น เพราะว่าอุ้ยแม่แดงอุ้ยแม่แดงน่ารักมาก แม่แดงน่ารักมาก สวัสดีครับน้องอุ้ยพี่จุ๋มพี่จุ๋มสู้เขาพี่จุ๋ม โหคุณแดงสุดยอดครับคุณแดง มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย สวัสดีครับคุณนายวิคุณนายวิป่ะครับคุณนายวิโอ้โหแม่แดงสุดยอด แม่แดงเอาคนเดียวไปเลยครับ500ดอกไปเลย ได้ของขวัญตามเป้าแล้วซิ่งแน่ๆ <laughs> ไม่จะมีเรื่องเล่าให้ฟัง โอ้โหแม่แดง300ดอกอ่ะ ป๊าด โอ้โห สุดยอด322ดอกขอบคุณครับ โอ้80%เลยอ่ะ สุดยอดมาก อย่ารู้ทันน้องสิพี่เดือนเอ้ยเมื่อกี้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังว่าลืม ว่าจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังว่า คิดไม่ออกเรื่องอะไรวะลืมละ อะไรวะ ลืมอ่ะ เฮ้ยลืมว่ะ เฮ้ยคิดไม่ออกอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรวะ ลืม อุ้ยเดี๋ยว ลืม โอ้ยเมื่อกี้ว่าจะพูดเรื่องอะไรวะ เฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะทำไงดี คิดไม่ออกเลย ลืมไปละ เฮ้ยลืมอ่ะจะพูดเรื่องอะไรวะไม่มันแบบมันพอมันจะพูดแล้วมันก็อยากพูดแต่มันจำไม่ได้อะเคยเป็นไหม ทุกคนเคยเป็นไหม อะไรวะ คิดไม่ออก กำ เฮ้ยลืม ไม่มีใครเป็นเหมือนปกรณ์หรอก เอ้ยเดี๋ยวนี้ฟอนมีสติขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวไว้คิดออกแล้วค่อยพูดแล้วกัน ไว้คิดออกแล้วค่อยพูดแล้วกัน เริ่มหนักเริ่มเรื่องเรื่องน้ำหนัก เฮ้ยเก่ง เฮ้ย เก่งเก่ง ช่วงนี้กำลังกินเยอะอยู่กำลังพยายามอยู่ครับ ใช่ใช่ใช่ ทำไมพี่ละมวยเก่งจัง <laughs> ใช่กำลังจะกินพูดถึงเรื่องเพิ่มน้ำหนักอยู่กำลังเพิ่มอยู่เพราะว่า ตอนนี้มันก็หน้าก็เลยบวม เวลากินอ่ะมันไม่ออกตัวให้มันออกหน้า งงมาก สินค้าตัวใหม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าพูดจริงๆนะ 10% 10% 10จริงๆพี่ต้องแก้ด้วยมันต้องแก้ เพราะว่า อยากได้แพคเกจจิ้งแบบจึ้งๆนี่ แต่ว่ารับตัวแทนนะครับ สนใจก็ได้เลยตัวแทน อ้วนยาก แต่พ่อฟอร์ดก็อ้วนยากแม่น่ะ ก็ ไปเร็ว <laughs> อ้วนน้ำหนักเร็วน้ำหนักขึ้นเร็ว นี่แหละครับฟอร์ก็ไม่เป็นไรหรอก480คนเนี้ยฟอร์ก็ขายให้พี่ได้แล้วคนละหนึ่งก็ยังโอเคอยู่ครับ ห้องฟอร์ดสวย จะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ จะเล่าให้ฟังที่ทำห้องใหม่อ่ะ คือฟอร์ดไม่มีห้องไง ฟอร์ดไม่มีห้อง ปกติไปฟอร์ดก็จะนอนห้องนั้นแหละ ห้องนั้นอ่ะมันไม่ได้มีเตียงมีอะไรดีเนาะ ปกติฟอร์ดอยู่เมืองอ่ะ อยู่เมืองมา5 ปีแล้วอ่ะทุกคน อยู่เมืองแบบไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะ ที่บ้านฟอร์ดมันจะ ไม่มีห้องอ่ะทุกคน get feel วะ คือบ้านสมัยก่อนอ่ะมันเป็นแบบ แม่เขาไม่ได้ทำห้องให้ลูกแต่ละคนอย่างบ้านยายเหมือนกัน บ้านแม่เอ๋ยแม่บ้านฟิล์มกีตาร์อย่างเงี้ยจะไม่มีห้อง จะเป็นแบบ คือแต่ก่อนเขาสร้างบ้านเขาไม่ได้แบบ อยากไม่ได้แบบคิดว่าให้ลูกมาแบบมีห้องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ feel แบบ ไม่ได้มีห้อง ทุกคนเข้าใจไหมนี่ เข้าใจไหมนี่ <laughs> นั่นแหละ ส่วนมากก็จะแบบเวลาซื้อตู้ซื้ออะไรมา ก็จะแบบทำกั้นเป็นห้องเป็นห้องตัวเองอะไรไม่ได้เป็นห้องส่วนตัวขนาดนั้น ทีเนี้ย เข้าใจเนาะบ้านแต่ก่อนอ่ะก็คือบ้านแบบฝนไม่ได้ก็คือไม่ได้มีตังค์เยอะง่ายอ่ะพูดตรงๆเลย พูดแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือไม่ได้ทำห้องให้ลูก แล้วก็ไม่คิดว่าลูกหลานจะเยอะขนาดนั้น อย่างเงี้ย ก็เลยแบบทำมาเป็นบ้านที่ห้องแบบ โล่งๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยพอแต่นอนโซนนี้ได้นอนโซนนี้ได้มันก็เป็น feel นั้น ทีนี้ เหมือนพี่แปมอะทำห้องนั้นไว้ตอนนั้นอะคือจะเป็นห้องไว้ไลฟ์ขายของตอนนั้นพี่แปมกับพี่ปุ้ยอะแก ไลฟ์ทำห้องไลฟ์ขายของเป็นห้องไลฟ์ขายของเลย เพราะว่าตอนนั้นแกก็ขายของออนไลน์เนาะช่วงหนึ่ง ทีนี้ฝอก็กลับบ้านไปฝอก็จะนอนห้องนั้นแหละ ก็จะอยู่ห้องนั้นเลยเป็นแบบห้องฟอร์ดที่เวลากลับไป ก็นอนทีนี้ พี่แปมอ่ะแกก็ ทำลานทำอะไรเนาะแกก็พอทีนี้แกก็บอกทำห้องไหมจะทำให้อะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องให้แปมนะต้องให้ตังแปมต้องช่วยแปมอะไรฟอร์ก็เลยอ่ะได้เพราะว่ากลับไปฟอร์จะได้มีห้องนอนด้วย ใช่ก็เลยแบบได้ทำห้องนั้นขึ้นมาจริงๆอ่ะเสริมบ้านมาตั้งออกมานิดนึงละเสริมบ้านข้างนอกมาอีกนิดนึงเพราะว่าให้ทำห้องให้พี่โอ๊บ แล้วก็ห้องพ่อเคยห้องแม่ก็อยู่ข้างในห้องพี่แปมก็อยู่ข้างบน แต่ก่อนจะเอาตู้กั้นอย่างนั้นแหละ ก็เลยแบบอ่ะแปมฟอร์ดให้10,000ก่อนแปมไปทุบผนังออกให้ฟอร์ดก่อนเอาหน้าต่างออก เอาหน้าต่างออกแล้วแบบปิดเป็นพื้นปูนเลยแปมก็โอเคโอนตังมาฟอร์ดก็โอนตังไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีเนี้ยมันก็เริ่มหมดเยอะ จะทำนู่นทำนี่มันก็หมดเยอะก็เลยอ่ะทำก็ทำ ทำก็ทำดีๆไปเลยอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยแบบหมดก็หมดเยอะอยู่นะทุกคนห้องแค่นั้นก็หมดเยอะอยู่นะแล้วทำไอ อยากได้ตู้เพราะว่าที่สำคัญเลยอ่ะที่เวลากลับบ้านไปอ่ะคือมัน ตู้ที่สำคัญคือต้องมีตู้เสื้อผ้าให้ฟอร์ดอ่ะเพราะว่าที่ฟอร์ดอยู่อ่ะมันไม่ได้รกเพราะอะไรเลยมันรกเพราะเสื้อผ้านี่แหละฟอร์ดเป็นคนแบบชอบแต่งตัว ที่บ้านพ่อแม่น้องฟอร์ดมีห้องส่วนตัวไหมมี ใช่ค่ะหมดเยอะเนี่ยทีนี้ก็ทำตู้เพิ่มตู้ก็จะเป็นตู้แบบไม่ได้ตู้สำเร็จนะเป็นตู้แบบสั่งทำเลยให้แบบ ทำตู้แบบ built-in อะไร feel นั้นอ่ะ ก็หมดไปอีก 50,000 แต่ว่าค่อยๆทยอยทยอยจ่ายนะไม่ได้จ่ายทีเดียวเลย ก็ทำไปเรื่อยๆไปก็ซื้อไม้ซื้ออะไรมาติดอีกเห็นไหมล่ะทุกคนการจะมีห้องห้องหนึ่งมันก็ไม่ได้แบบ จะหมดน้อยใช่ไหมล่ะ ที่แม่เขาให้ที่แม่เขามีบ้านให้อยู่ก็โอเคแล้ว ห้องใหญ่ไหมคะไม่ใหญ่มากครับเท่านี้แหละเท่าที่ฟอร์ดอยู่ในเมืองนี่แหละ แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้คิดเนาะว่าจะต้องทำแบบห้องให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ย งื้ออะไรอีพล <laughs> มางื้ออะไร หีเดี๋ยวโดนบล็อกอีกปีหนึ่งนะ ทุกคนเคยรู้ไหมว่าฟอร์ดเคยบล็อก TikTok ไอพลอะไป1 ปีนะเพราะว่าด้วยความที่มันกวนอะมันซึมอะ แบบเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะบางทีอะฟอร์ดบล็อกเลย แงแงนี่เดี๋ยวโดนอีกคนนึง บล็อกไปเลยปีหนึ่งแล้วแบบลืมไปเลยว่าแบบเฮ้ยบล็อกไอพลนี่หว่าแล้ววันนั้นไอพลมาบ้านฟอร์ดใช่ปะฟอร์ดก็ไลฟ์ขายเสื้อผ้าปกติแหละแล้วไอพลมันเข้าไปดูไลฟ์มันจะไปดูให้ใช่ปะว่าแบบ เอ้ยใคร F บ้างอะไรอะไรอย่างงี้บ้างสรุปไม่ขึ้น <laughs> ก็เลยแบบอ๋อลืมปลดบล็อก นั่นแหละลืมปลดบล็อกเพื่อน ต้องหมด เป็นเลยต้องหมดเป็นเลย ก็ดีครับเผื่อวันหลังพี่แพตตี้มาจะได้นอนด้วย <laughs> เนาะ ใบ้หน่อยครับ เป็นสินค้าอะไร ปะด้วยไหมปะด้วยไหมเสดยคือพูดภาษาอะไรอะฟังไม่ออก อย่าบล็อกแม่เด้อ <laughs> จริงๆนะตอนนั้นอะ บล็อกไปเลยอะ1 ปีอะจนลืมว่าแบบเอ้ามันเลิกมันออกมาจากทหารเสร็จฟอร์ดเลยรู้ว่าแบบเอ้าปลดไอ้พล ไอ้บล็อกไอ้พลไว้ปีหนึ่ง อ๋อบล็อกเมฆโอเคได้เมฆเจอกัน อย่าพูดเล่นนะบล็อกจริง โอเคลงหลุมไป วันนี้ขายสินค้าอะไรวันนี้ไม่มีอะไรมาขายครับมาคุยเล่นไร้สาระไปเรื่อยนี่แหละ ไร้สาระไปเรื่อย เอ้ยเพื่อนรับปริญญาวันไหนนะลืม พลรับปริญญาวันไหนนะวันที่5ใช่ไหม ขายขำหน่อยครับ ไลฟ์เลยค่ะคือไลฟ์เลยค่ะยังไงนะครับ อ๋อวันนี้ไม่มีครับวันนี้ไม่มีอะไรมาไลฟ์อ่ะน้ำพริกมันก็ยังไม่เข้าเนี่ย มันต้องรอ เอาเหรอวันที่5ตุลาใช่ปะหรือว่า5กันยา5ตุลาหรือ5กันยา พล5ตุลาหรือ5กันยา ตุลาเหรอ โอ้วันเกิดที่แพรรี่วันที่2วันที่5วันรับปริญญาเพื่อนอู้ ต้องรีบวางแผน ต้องรีบวางแผนก่อน อุ๊ย คนบอกว่าความลับเรียกแกร็บหรือเปล่าโอ้ยตลกแล้ว ตลกแล้วนะ แต่เขาไม่รู้ว่าจะได้ไปรับไหม ไปหาพี่แพรรี่2 3อุ๊ยอย่าเพิ่งบอกสิ อย่าเพิ่งไอ้นี่สิ จะไปเซอร์ไพรส์แกอย่าไปหาบอกแกเด้อ แต่ทุกคนในนี้ไม่มีให้เก็บความลับอยู่หรอกฟอร์ดรับปริญญาปีนี้หรือเปล่ารับปีหน้าครับฟอร์ดรับปริญญาปีหน้า คือจริงๆฟอร์ดไม่ขออะไรมากหรอกปีหน้าใช่ไหม ไม่ขออะไรเลยล้านหนึ่ง <laughs> ขอล้านหนึ่งพอพูดเล่นแต่ว่าใครที่มานะฟอร์ดจะเลี้ยงเนื้อย่างจริงๆฟอร์ดพูดเลยใครที่มารับปริญญาฟอร์ดปีหน้าฟอร์ดจะเลี้ยงเนื้อย่างทุกคนเลย ปีหน้าเจอกันโอเค ล้านกีบ รอเลยทุกคนฟอร์ดจะนี่ไอ้แทนมาแล้วแทนมาแล้ว ตอนเช้าเราก็จะไปรับปริญญากัน แล้วเราก็แยกย้ายเสร็จปุ๊บตอนเย็นเราก็มาเจอกันอีกทีที่ร้านเนื้อย่างเดี๋ยวจะจองไว้ก่อน